มันใช้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อก๊อปเหรอ
สำหรับฉัน ไม่ใช่
ขอบอกนะครับ
ไป
ตอนนี้พิมพ์ซื้อรูปไปเยอะมาก
ผนังบ้านยังไม่ทันก่อเลยอะ
จริง
ซื้อโรแมนติกเหมือนกันนะเอาดีๆ
จริง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ในบอกทุกคนที่วันนี้พามาทำอะไรคะ
วันนี้นะครับ พวกเราสองคนเนี่ยก็จะพาทุกคนมาเป็น cafe hopping
เป็น cafe hopper
เออเป็น cafe hopper เพื่อมาทำ cafe hopping นั่นเองนะครับผม โทษทีวันนี้ผมแต่งหน้าทำผมมาด้วยนะครับผมปากแดงกว่าแกอีกอะ
บอกก่อนเลย <laughs> จริง ก็โอเคอยู่จะได้มีสีสันไง
เออ ได้ไหม
เพราะว่าวันนี้เราจะมาถ่ายรูปเล่นกัน
ใช
แล้วก็พาไป
่
cafe hopping คาเฟ่ในกรุงเทพ
ก็คือจะมีคาเฟ่ทั้งที่แบบเราสองคนเลือกมาด้วยกัน แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่แบบส่วนตัวผมเองเลือก แล้วก็ของพิมพ์เลือกนะครับผม
อืม จริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแรกแล้วนะคะเป็นร้านที่เราสองคนเลือก
ครับผม
ชื่อว่าร้าน
ใช่ Goose House Cafe บี เค เค ไม่ใช่ Goose House Good House บี เค เค นั่นเอง
โอเค
ได้ไหม
ได้ ก็คือเราเคยมาที่นี่กันแล้วนะคะ เรารู้สึกว่า
ใช่
เออ มันสถานที่มันกว้างขวางดี
อืม
เหมาะกับการว่ามานั่งชิลแล้วก็แบบมันเป็นสัดเป็นส่วน ข้างบนเขามีตู้สติกเกอร์ด้วย เดี๋ยวนี้จะพาแบงค์ธิติมาถ่ายตู้สติกเกอร์ค่ะ
ใช่ ถ่ายด้วยกันดิ
เอาก็ต้องถ่ายด้วยกันสิ
อ่ะเหรอ โอเค นึกว่าจะได้ถ่ายคนเดียว ไม่ใช่ขอโทษทีนะ ตอนนี้ฉันกำลังเบลอๆนึกตื่นเช้าไปเลย โอเค
โอเค มาลุย กันเลยดีกว่า
let's go
อ่ะ ได้แล้ว insert เสร็จแล้ว insert เสร็จแล้ว
นะครับ
insert เสร็จแล้ว
โทษที
อุ้ยปากแดงจังเลยเนาะ
เขินเลย เป็นไร
ดูรูปดิอ่ะ มันจะถ่ายให้ฉันดิ ดูเอ้ยรูปนี้มันจะเออ มันใช้ได้ไหมเนี่ย
โอเค มาแล้ว
แก้วเขาน่ารักมากเลยเนาะ
เออ
น้ำฉันมันเป็นแบบสีม่วงม่วงม่วงจี๊ดเลยอะ ม่วงจี๊ดจ๊าดอะ
ใช่
ทำไมมันม่วงจังวะ หาเงินได้มาไหม
ไม่อะปากแกม่วง แกอยากตาม่วงปะล่ะ
แอะ แต่งตัวก็ดีเป็นนักเลงเลยอ่ะมันเป็นร้านที่เราสองคนเลือกเหมือนกันฉันอะชอบที่มันร้านมันกว้างแล้วมันก็มีเป็นสัดเป็นส่วนแบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบเรารู้สึกว่าแบบติดกับใครมากอะไรเงี้ย
อืม แกรู้ว่าฉันเลือกเพราะอะไร
เพราะ
เพราะแกชอบแกรู้ว่าฉันเลือกเพราะอะไร
เพราะ
เพราะแกชอบเพราะแกชอบ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพอเรากินนี่เสร็จเดี๋ยวเราชวนแกไปถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์
เราเคยถ่ายตู้สติ๊กเกอร์ด้วยกันนะ
ถ้าถ่ายตอนยังไม่รู้จักกันด้วย <laughs> ฉันโพส
ฝืนๆอ่ะเดี๋ยวลองไปดูไงว่าตอนเรารู้จักกันในโพสเป็นไง
ฉันโพสไม่ถูกเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์กัน อุ้ยทำท่าเหมือนตอนแรกที่เราเจอกันดิฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ฉันจำได้
เออ แล้วฉันทำไง
แกทำแค่ <laughs> ทำท่าประจำของแก อันไหนอะอันนี้ปะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ต่อไปซึ่งเป็นของฉันละกัน
ใช่ใช่ ได้ไปดีปะ
มาถึงแล้วนะคะ
ใช่ใช
คาเฟ่ที่ฉันเป็นคนเลือกเอง
่ ชื่อว่า
Downtown Abbey
นี่ไงเดี๋ยวไปกับบ้านสินี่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 
โอ้ไม่ไม่เห็นป้าย Downtown
เย้
Abbey
เข้าไปดูไหม
เอ๊ะ
ไป
Trick or treat เลย แล้วฉันต้องมีหลอดไหม
นี่เรามาในช่วงที่เขาจัดเทศกาล ฮาโลวีน
ฮาโลวีนอันนี้ก็เป็นเมนูที่มีเฉพาะตอนฮาโลวีนฉันสั่งลิ้นจี่
ลิ้นจี่อีกแล้วเหรอของฉันเป็นนี่ New York Sour
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
กาแฟผสมน้ำส้ม เหมือนมารีบูนิดนึง
อืม โหโหโหตื่นเลยอ่ะ การหาคาเฟ่ร้านนี้นะคะค่อนข้างลึกลับนิดนึงเพราะคาเฟ่ร้านนี้อยู่บนโรงแรมชื่อมาวินเออมามาวินอะไรวะมันมีชื่อต่อแต่ว่าจำไม่ได้หน้าตึกที่จอดรถอะแทนที่มันจะเป็นทางเข้าอะมันเป็นห้องน้ำแทน
อืม ใช่
เออก็เลยต้องเหมือนเดินเข้ามาเพื่อหาลิฟต์เดินมาตามป้ายแบบป้ายร้านนวดอะก็จะเจอลิฟต์นะคะให้กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่ร้านอยู่ชั้นสี่จ้า
ใช่ครับ ชั้นสี่
ไม่มีข้อมูลใหม่เป็นข้อมูลซ้ำที่พูดเหมือนเดิมเรา
ใช่ เขาเรียกว่า repeat เออไหนลองเล่าให้เขาฟังสิว่าทำไมถึงเลือกคาเฟ่นี้มา
ไม่ก็ที่ฉันพาแกมาที่คาเฟ่เนี่ยแกรู้สึกว่ามันแบบคุ้นๆนะคุ้นๆนะ
ก็ใช่เหมือนที่ฉันบอกไงว่ามันแบบมีความขาวๆแล้วก็มีอะไรมาตัดเหมือนแบบบ้านแกที่แกเคยให้ฉันดูอ่ะ
เออใช่ทุกครั้งที่ฉันมาคาเฟ่อะจริงๆฉันจะเป็นคนชอบหาแบบ
อืม
inspiration เพื่อที่จะมาแต่งบ้านสำหรับฉัน
อ๋อก๊อปเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะได้รู้ว่าเออเราอยากมีบ้านแบบไหนอยากได้แสงประมาณไหนตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ดูแบบมุมการวางหน้าต่างว่าวางแบบไหนแล้วแสงมันถึงจะเข้า
เอออย่างเช่นแบบว่าโต๊ะที่มีเก้าอี้หลายๆแบบอะ
อืมอืม
ฉันก็ชอบไอเดียนี้หมายถึงว่าจริงๆที่บ้านก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบถ้าสมมติมีโต๊ะกินข้าวก็ไม่ได้ต้อง fix ว่าแบบเฮ้ยเก้าอี้ต้องเป็นแบบเดียวกันแบบ
อืม
pattern เดิมๆอย่างที่บ้านตอนเนี้ยเดี๋ยวจะแปะแปะขึ้นรูปให้ก็คือตอนนี้แบบแปลนเสร็จแล้วนะคะหลังจากการแก้ไปทั้งหมดสิบ
อืม อืม
สิบเก้าครั้งมั้ง
สิบเก้าครั้งเลยเหรอ
เออ
อ๋อใช่เพราะพี่แป๊กคนออกแบบก็คุยกับฉันอยู่ว่า
แบบบ้านพิมพ์นี่พี่ตามใจพิมพ์สุดๆเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเออ
นินทาเหรอ
นินทาเลยผมนี่
เฮ้ย
คือพี่แป๊กอ่ะเขาเป็นคนแบบว่าออกแบบทางร้านกาแฟให้ผมแล้วก็เขาก็ออกแบบบ้านให้พิมพ์ด้วยก็คือคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าอืมพิมพ์ก็เปลี่ยนบ่อยแต่พี่ก็เข้าใจได้นะว่าที่พักอาศัยมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย
เออ ใช่เพราะว่าบ้านอ่ะมันสำคัญนะเพราะว่าบ้านมันจะอยู่กับเราไปอีกนานไงสร้างทั้ง่ทีเราก็อยากสร้างในสิ่งที่เราชอบมากจริงๆแบบบ้านนะคะก็มันก็เป็น
อืม ใช อืม
feel แบบขาวๆแหละเพราะว่าฉันอยากสร้างให้โครงสร้างมัน
อืม
plain ไว้ก่อนเพื่อที่จะได้แบบเล่นกับพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าซื้อรูปมาติดอะไรเงี้ยไอ
อืม อ่าขอบอกนะครับตอนนี้พิมพ์ซื้อรูปไปเยอะมากนี่ยังบ้านยังไม่บ้านยังไม่เริ่มสร้างเลยนะอันนี้คือ
ผนังบ้านยังไม่ทันก่อเลยอะ
รูปนี่มีเป็นร้อยแล้วมั้งนึกว่าจะทำแกลเลอรี่
ก็จะเน้นเรื่องแบบนั่งสบายอยู่สบายชอบหาที่นอน
คือจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรนะครับนี่การมาทำ YouTube เนี่ยเป็นการที่พาพิมพ์ออกมาทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย
จริง ฉันขยับเยอะสุดละ
แสดงว่าฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์มันก็สำคัญกับแกถูกไหมล่ะ
ใช่ฉันก็จะเป็นคนแบบว่าจะเน้นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ให้ความสะดวกสบายแล้วก็แบบรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยให้เข้ากับบ้านก็คาดว่าจะสร้างแบบปีหน้าอะไรอย่างงี้อืม
อืม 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 เสร็จอีกกี่ปี
<laughs> สร้างแบบเดียวเพราะว่าแบบอะทำมาเกือบสองปี
อ๋อสร้างแป๊บเดียวเหรอ
<laughs> จะมี vlog แยกอยู่แล้วแหละเอ
อันนี้มาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ <laughs>
ถึงตาฉันบ้างยัง
เดี๋ยวฉันพาแกไปคาเฟ่ที่ฉันเลือกบ้าง
ดีใช่ไหมโอเคป่ะ
ไปดิไปเลยรออะไรอ่ะ
<laughs> โอเค
go
let's go.
ถึงแล้วนะร้านที่ฉันจะพาแกมาเป็น cafe hopping
เอออันนี้เป็นร้านที่แกเลือก
ร้านที่แกเลือกเอ้ยร้านที่ฉันเลือก ร้านที่ฉันเลือกแล้วก็ฉันขออนุญาตเปลี่ยนชุดนิดหน่อย
อุ้ยไหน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 เอาฟิตเฮ้ยนี่เปลี่ยนถึงรองเท้าเลยเหรอ
ใช่ครับพอดีว่ารับงานซ้อนนะครับก็เลย
พอดีมีเวลาไม่เยอะเราก็เลยต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ร้านนี้นะฉันเคยเห็นแต่ภาพยังไม่เคยเห็นของจริงเลยแต่ว่าเห็นแบบเหมือนมีอะไรแขวนแขวนอยู่ในร้านอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไหม่
อาดูเป็นแบบสไตล์แกใช่ป่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปเลยครับไหนดูสิ
ไป
อ่า
มันเหมือนครัวซองที่แบบเอามาอัดแน่นอะลองชิมดูดิ
เอามาอัดแน่น
นั่งกินพร้อมดูหิน
อืม ไหนสิ
ครับผม
ทำไมถึงพามาที่คาเฟ่นี้นะ
คือที่ฉันพาแกมาคาเฟ่เนี่ยเพราะว่าฉันเห็นจากรูปใช่ไหมแล้วเราก็อยากจะมาดูเป็นหินที่มันห้อยอยู่
อ่า
ซึ่งฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจแล้วก็มีการแบบทุบๆแตกๆของพื้นเนี่ยเห็นปะ
เออ
บวกกับลูกกลมๆกับแกตัวกลมๆที่อยู่ในรูปเมื่อกี้
ได้ข่าวว่าทำร้านกาแฟอยู่นี่คะ
ใช่แล้วครับผม
<laughs> ชื่ออะไรนะคะที่ทำอยู่
Refill Cafe นะครับอยู่ที่ขอนแก่นคือที่ฉันมาเพราะว่าฉันก็อยากจะหา
เออ
inspiration ให้กับร้านกาแฟตัวเองเหมือนกันว่า
เออ
เดี๋ยวนี้เทรนด์คาเฟ่แต่ละที่มันเป็นยังไงแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาเลือกใช้มันมีอะไรบ้างนอกจากเครื่องทำกาแฟแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์
อืมอืม อ่าอ่า
คือสไตล์ร้านของฉันเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าก่อสร้างก่อสร้างคอนเซปต์ของร้านฉันอ่ะมันเป็นแนว
อ่า เออ
loft เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดูเป็นตัวตนฉันดีอ่ะคือรูปปุ๊บอ่ะคือภายนอกมันจะเป็นแบบดูเหมือนยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ยังดูแบบไม่ได้แบบดู
อืมอืม
perfect
ฉันเข้าใจนะชอบแบบอะไรที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะเหมือนมันมีเรื่องราว
เออมันอยู่ในแบบสิ่งก่อสร้างมันดูแบบผ่านอะไรมาตัวบาร์จะใช้เป็นแบบสแตนเลสเพื่อที่จะทำให้มัน
เออ อืม
contrast กับตัวปูน
อืม
คือในร้านมันจะมีแบ่งโซนเป็นโซนในร้านแล้วก็โซน open air
ที่ตอนนี้ติดแอร์แล้วเพราะว่ามันร้อนเกิน
อืม วันนั้นฉันไปกับแกแล้วฉันก็ไปยืนแล้วฉันก็แบบเขาเข้าใจเขาว่าคนอยาก
เออเออ
support ป่ะอยากจะแบบเออออแต่ว่าถึงตอนนั้นจะบอกว่าอืมมันก็น่าจะเย็นแต่ว่าเหงื่อฉันไหล
เออ จริงคือจริงๆแล้วร้าน Refill เนี่ยมันเป็นตัวตนของฉันมากนะ
อืมยังไงเล่าสิ
เพราะว่าภายนอกอ่ะมันอาจจะดูดิบดูเถื่อน แต่ว่าภายในเนี่ยมันมีความอ่อนโยนของธรรมชาติอยู่
จะบอกว่าเป็นไอ้เต้าอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแกนี่ชอบให้ฉันทำอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นต้องรอติดตามนะครับว่า
รอติดตาม
รีวิว coffee ของผมเนี่ยจะเป็นไงผมก็จะมี vlog ของการทำร้านกาแฟผมเหมือนกันใช่
อ่ะแล้วแต่แต่ว่าอัปเดตหน่อยละกันว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างกำแพงที่สร้างมาทุบไปกี่ครั้ง
อืม โอ้โหกำแพงตอนนี้ชอบแล้วดูเหมือนยังไม่เสร็จแต่จริงๆเสร็จแล้วแล้วแม่ก็จะพยายามบอกว่าแม่ว่าต้องเทใหม่โอ้โห
อืมใกล้เสร็จแล้ว
แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะซื้อจากไหนหรือว่าเราจะสั่งทำอะไรเงี้ย
อืม ฉันกำลังจะบอกว่าถ้าไหนๆวันนี้เราออกมาทั้งวันขนาดเนี้ย
เออ
ฉันจะพาแกไปดูเฟอร์นิเจอร์เลยแล้วกันเผื่อว่าวันนี้คาเฟ่ของแบงก์ก็คือจะได้เสร็จเลย
เฮ้ยไปเลยเหรอ เออหมายถึงว่าเปิดได้เลยเหรอแต่บาร์ยังไม่ขึ้นเลยนะ
<laughs> เอาเหรอ
หมายถึงพวก part เฟอร์นิเจอร์ใช่ป่ะ
อ๋อ part เฟอร์นิเจอร์จะได้แบบ
เออเออเออเอาดิฉันฉันอยากไปดูเหมือนกันเพราะว่าคือเราอ่ะมีแบบในใจแล้วแต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นตัวจริงแล้ววันนี้แกจะพาฉันไปเหรอเนี่ย
เสร็จเลย โอเค ได้วันนี้ฉันจะพาแกไปเองด้วยด้วยรถของแก
ไปไหนอ่ะ
<laughs> ฉันจะคอยไปดูให้ไงว่าแบบเออเฟอร์นิเจอร์สไตล์นี้แล้วฉันก็แอบอยากเข้าไปดูของตัวเองด้วย
อ่า โอ้ยฉันให้แกช่วยเลือกดีกว่าบางทีร้านฉันมันอาจจะแบบผู้ชายเกินไปไงอันนั้นกัน
ได้ฉันจะเป็น part อ่อนโยนในชีวิตของแกเอง
อืม
ที่นั่นอ่ะเขาไม่ได้มีแค่เฟอร์นิเจอร์ด้วยเพราะว่าฉันจะไปดูพวกแบบพื้นกระเบื้อง
มีอะไรอีก
สุขภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนเดี๋ยวจะไปเปิดที่นั่นให้ดูว่า
อ่า อืมเปิดเลยปะเปิดหน้าแกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ตัดภาพไปที่นั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเค
ขอเดินทางแป๊บนึงจ้าและตอนนี้ฉันก็พาแกมาที่บุญถาวร
ไปครับ ว้าวโหใหญ่มาก
บุญถาวรสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย
อืม
store เขาใหญ่มาก
ใหญ่จริงนี่ของข้างในน่าจะเยอะมากเลยนะเนี่ย
เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาเป็น Modern Specialty Store
อ่า
เรียกได้ว่าเป็นบุญถาวรเวอร์ชั่นที่คอย support คนรุ่นใหม่ที่มีความต้องการของตัวเองสูง
อืมซึ่งก็คือเขามีคอนเซปต์ที่ว่าให้เราเนี่ย live your way
ไอ้
อ่าก็คือ
รู้เนี่ย
อยู่อย่างอยากคืออยากอยู่ยังไงก็ให้จัดเลย
ใช่เขาก็จะจัดให้เรา แล้วอย่างที่บอกนะคะ ความพิเศษก็คือที่นี่นะ
อืม
เราสามารถหาของที่ตรงใจเราได้ ถึงแม้ว่าของชิ้นนั้นอ่ะ จะมีเพียงแค่เราคนเดียวที่ต้องการ
อ่า
ทีมบุญถาวรเขาจะหามาให้เราจนได้
ก็คือแม้สิ่งนี้มันจะแบบมันจะตอบโจทย์ให้เราเขาก็ยังจะหามาให้เราจนจนจนได้พูดอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อ้อ เขาทำเพื่อเราขนาดนั้นเลยมันโรแมนติกเหมือนกันนะเอาดีๆ
อ่า จริงจริงคือจริงๆแล้วคือเราเนี่ยจะสามารถออกแบบออฟฟิศทำห้องครัวห้องทำงานห้องอะไรก็แล้วแต่เราเนี่ยทำได้หมดเลยเพราะที่บุญถาวรเนี่ยเขามีทีมรับออกแบบด้วย
ใช่ ใช
แล้วก็สามารถตอบโจทย์ใส่ความเป็นตัวเองให้เต็มที่เลย
่ ถูกต้องเพราะว่าเขาเข้าใจไงว่าคนรุ่นใหม่อย่างเช่นเราอย่างเงี้ยเราจะมีความชอบที่แบบต่างกัน แล้วก็มีความชอบที่แบบเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนอ่ะเออซึ่งเขาเข้าใจในส่วนนี้แล้วเขาก็แบบยินดีที่จะมีทีมคอยตามหาให้ทุกคนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมใช่ไหม
อ่า ใช่ จริงไป ใช่
ไปกันเลย
ไปตามหาทีมนั้นกันดีกว่า
ตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาดูเฟอร์นิเจอร์อ่าดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ร้าน refill ของฉันกำลังขาดอยู่
เขาอะแนะนำว่าให้มาเดินเลือกได้เลยสไตล์ที่รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองแกเป็นคนเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเลือกของตกแต่งร้านที่มันเหมือนแบบแทนตัวเองมาแทนแทนความเป็นแกอยู่ในนั้นด้วย
อืม ใช่ มากๆจริงๆแล้วที่ร้านฉันอ่ะมันจะมีสีที่เป็นประจำร้านเว้ย
อืม
ที่ฉันเลือกมาคือจะเป็นสีขาวเทาแล้วก็ดำและฉันก็ต้องพยายามหาเฟอร์นิเจอร์ลอยที่จะมา
อ่ะ
support กับสิ่งนั้นให้มันเข้ากัน
โอเคเลยเพราะว่าตอนนี้ถึงแล้ว
เนี่ยก็ดูนั่งสบายแล้วก็
อืม
อันนี้คือลองเป็นลูกค้า
ไหนไหนรับบทสาวๆถ่ายเซลฟี่สิ
ไอ้
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายกันไว้เดี๋ยวกลับมาซื้อ <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซนเก้าอี้บาร์ต้องบอกก่อนว่าร้านกาแฟผมอ่ะมันจะมีโซน slow bar ด้วยมีบาริสต้ามายืน drip แล้วก็ให้คนได้นั่งดูการทำกาแฟ
เออ แกจะไปยืนดิปะ
ไปดิร้านฉันนี่แล้วแกจะไปยืนตีชาเขียวได้ปะ
โอ๊ย มีค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่อ่ะ ฉันคิดชั่วโมงละพันหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจ้างคนอื่นดีกว่า
ฉันจำไม่ค่อยได้เลยว่ะว่าบาร์แกเป็นยังไงแต่ว่าก็น่าจะเป็นแบบปูนเปลือยอะไรอะ
บาร์สแตนเลสฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ตัวบาร์จะใช้เป็นแบบสแตนเลส
อืม อะไรห้าสี่สามบาร์สแตนเลสของแกอะมันแบบความมินิมอลอยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นพิมพ์คิดว่านี่ไหม
อืมตอนแรกคิดว่าตัวนั้นเหมือนกัน
สีดำ
นี่ฉันว่านี่แหละน่าจะเหมาะสิ่งที่แกเลือกให้ฉันไง
เออสีดำดำ
ไหนแกลองมานั่งดิแล้วฉันทำท่าเป็นบาริสต้าคุณหญิงเชิญมาเป็นลูกค้าหน่อยสิครับ
ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ลูกค้าไง
เออต้องการกาแฟรสชาติประมาณไหนครับปกติเป็นคนทานเปรี้ยวหรือเปล่า
ปกติคนไม่ทานกาแฟ <laughs> เก้าอี้นั่งสบายนะคะเนี่ยที่ร้านนี้ อยากจะนั่งมองหน้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ อยากจะนั่งมองหน้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ฉันชอบโซฟาแบบเนี้ย
สบายปะ
สบายมาก <laughs> คือจริงๆอ่ะบ้านฉันทุกอย่างมันเป็นสีขาวใช่ป่ะอย่างที่บอก ฉันก็เลยอาจจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ดูมินิมอล แต่ว่าเรื่องสีอะไรเงี้ยฉันไม่ได้ติดอะไรมากเท่าไหร่
อ่า ให้มันแบบตัดกับที่บ้านหน่อยอย่างนี้
ใช่ เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบ plain เกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันอะเคยแต่งห้องที่คอนโดที่กรุงเทพที่อยู่ตอนนี้ใช่ปะตอนแรกแบบอยากขาวห้องก็ขาว
อ่าอ่า อ่า
แล้วฉันเคยถ่ายรูป story ห้องแล้วไม่มีคนถามว่าเป็นไร
อืม
admit ดอกหายไวนะ
นึกว่าโรงพยาบาลเออสบายว่ะ
เออเป็นไง
นอนเลยแล้วกัน
เออ
มีโซฟาไหนที่ชอบอีกไหม
เล็งมาแล้วมันมันเป็นตัวที่แบบอยู่หน้าร้านเลยอะฉันว่าเขาต้องแบบ
เฮ้ยเล็งไว้แล้วเลยเหรอ
ฉันว่าเขาต้องขายดีแน่เลยอะตัวเนี้ย
ไหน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 
นี่มันเหมือนผลงานศิลปะสำหรับฉันนะ
อืม
มันดูมีความแบบเป็น curve มันดูแบบตั้งอยู่เดี่ยวๆก็ก็สวย ไม่ได้จำเป็นต้องแบบเข้าชุดอะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าเออ ฉันก็อยากได้บ้านที่มันมีความแบบเป็นศิลปะด้วยนิดนึงเนี่ยเห็นไหมว่ามันแบบรับกับแบบสรีระเออใช่ต้องห้ามปวดหลังด้วย
เออ แล้วเป็นไงนี่สบายไหม
สบายดี ก็เป็นแบบเอาไว้ที่แบบพักผ่อนแบบ
เออก็
stop เดินเดินขึ้นบันไดมาแล้วอ่ะเหนื่อยพักซะหน่อย
ก็ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย เออเออดี
ก็ดูแกจะนั่งอย่างนี้ตลอดไปเหมือนกันนะ
เนี่ยฉันทำมาตลอดเลยนะก่อนที่ฉันจะเจอแก
จริงจริงจริงการเลือกโซฟานี่สำคัญกับชีวิตมาก จากประสบการณ์เราใช่ไหม
ใช่ปะ เอออันนี้ดีว่ะอันนี้นุ่มอ่ะ
ซื้อเลยปะ
แอร์ซื้อให้ฉันเหรอ มาฉันพาแกมาจนถึงพื้นฐานที่สำคัญของการมีอะไรสักอย่างมันก็ต้องเริ่มจาก
กระเบื้อง
ถูกต้องตอนนี้กระเบื้องที่ร้านแกเป็นยังไงแล้วบ้างมันถูกทุบให้แตกไปแล้วหรือยัง
กระเบื้อง
ไหน
คือจริงๆแล้วอ่ะที่ร้านของฉันใช่ป่ะเป็นแนวสไตล์ loft วิธีการก็คือเราซื้อกระเบื้องมาใช่ป่ะแล้วเราก็ฉาบปูนแล้วเราก็กระเบื้องทับทับทับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็แกะออกแต่ว่าในส่วนอื่นๆอย่างเช่นห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืมอืม
ฉันก็ต้องปูกระเบื้องนะเพราะไม่งั้นมันจะแบบไม่ค่อยสะอาดเนี่ยจริงๆของฉันแบบคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ
เอ้ยดี
เออมัน
feel ดีมันไม่ลื่นด้วยแกรู้ป่าวว่าฉันอยากได้พื้นแบบไหนให้แกพูดก็ได้เพราะว่าฉันเล่าให้แกฟังบ่อยมาก
ฉันรู้พื้นที่เขาอยากได้เนี่ยในกระเบื้องที่จะมาปูพื้นเนี่ยมันต้องเป็นไม้ที่
ไขว้กันเหมือนสามเหลี่ยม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 เงี้ย
นี่อย่างนี้อย่างนี้
อ่านี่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 
โอ้ยดีอ่ะเขาปูให้ดูด้วยอ่ะมันเข้ากับฉันปะมันดูเป็นบ้านฉันปะ
เข้า เอ่อตัวตอนตรงนี้เหรอ บ้านแกไม่น่ามีบันไดเลื่อนมั้ง
เรื่องนี้ฉันก็เรียเยอะกับมันมากเลยนะในหัวฉันก็ยังคิดไม่ออกว่าฉันอยากได้ไม้สีแบบไหนโทนออกไปเหลืองหรือออกไปแดง
อืม อืม อืม
หรือออกไปเทาหรือว่าอยากได้ไซส์ก้างปลาที่มันเล็กเห็นขอบชัดหรือไม่ชัดอะไรเงี้ย
อ่า
ฉันกำลังแบบเปรียบเทียบดูอยู่ว่าแบบฉันชอบหรือว่าเหมาะกับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แต่ว่าถ้าเกิดแกยังคิดภาพไม่ออกนะฉันบอกเลยว่าที่เนี่ยเขามีบริการรับออกแบบคือเอากระเบื้องอะไรเงี้ยมาวางให้ดูเลยว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราจะได้เลือกได้ถูกต้อง
เออใช่มันต้องมาดูของจริงอะเนาะเพราะว่าเห็นจากในรูปอย่างที่ฉันแบบเดาๆกันเองฉันก็นึกไม่ออก
เออ ใช่ใช่ใช่
ห้องล้างแผลเสร็จแล้วเนี่ยอุ๊ยอะไร
เฮ้ยนี่มันดูเหมาะกับร้านฉันมากเลยอ่ะ
เฮ้ยในกล้องทุกคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่ามันเป็น
เออ
feel แบบ
มันสนิม
กระเบื้องที่เป็นลายสนิมอะเอาแล้ว <laughs> เวลาเจออะไรที่ใช่ ท่านี้เลย <laughs> ถ่ายทุกอย่างเลยเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีนี่ไงเป็นหลายแบบหลายสไตล์คือฉันเป็นคนชอบแบบวัสดุที่มันเรียบๆแต่ว่ามีลายอะมี texture อะ
อ่า
โอฟุโรอะอุ้ย <gasps> ดีอะคือเราเปียกชัวร์หมายถึงว่าแบบมันอุ่นแน่มันขึ้นถึงตรงเนี้ย
โทษนะอ่างอาบน้ำหน่อยก็เปียกวะ
ฉันเคยคิดว่าฉันอยากมีกระเบื้องลายนี้ด้วย
แกรู้ป่ะว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ชอบลายตารางเหมือนกันนะดู
ฮะ เออฉันอืมเออก็ปฏิเสธไม่ได้ หยิบอะไรมา กลัวเขาไม่รู้ว่าอยู่ในห้องครัว
ใช่ ก็คือตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวของที่บุญถาวรนะครับ
ครับ
เราก็จะสามารถเลือกได้เลยอย่างที่คอนเซปต์เขาบอกว่า live your way
อื
อืม
มถูกต้องก็คือเป็น customize ได้ เปลี่ยนสี เปลี่ยน top ตามความชอบของเราจะได้
ครัวบ้านแก แกมีแบบแล้วนี่ เพราะว่าแกมันคือแบบสาวทำครัวแบบแม่ครัวหัวป่า
สารภาพเลยนะว่าตอนทำบ้านน่ะฉันทำครัวก่อน
อืม
<laughs> คือฉันมีปมตั้งแต่เด็กว่าครัวของฉันเป็นครัวเปิดแบบไทย
อืม
มันก็จะเปิดรับทุกอย่าง เช่นตุ๊กแกน้องหนู
อืม อ๋อ
แมวจร
ไม่ได้ครัวเปิดแบบว่าเปิดรับอากาศ แต่จริงๆเปิดรับสัตว์ต่างๆเข้ามาในครัว แกเลี้ยงไว้นี่ชื่ออะไรนะ
โบโบก็คือเป็นแบบตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่กับฉันมานานมากแล้วแบบสิบกว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องแยกจากกันสักที
เออ อืม
ในเมื่อฉันมีบ้านเป็นของตัวเองอะฉันคิดแค่ว่าฉันอยากมีครัวที่เวลาฉันทำอาหารฉันสบายใจฉันไม่ต้องมาลุ้นว่าถ้าฉันเปิดกระทะฉันจะเจอพี่โบไหมอันนี้มันครัวของฉันเลยตรงเนี้ย
อ่า อุ้ย
ก็คือเป็นจังหวะแบบว่าหันมาทำกับข้าวตรงนี้อาจจะแบบได้ทำ playlist ทำอาหารอะไรทำด้วย
เดี๋ยวอันนี้คือชื่อชื่อชื่อ playlist เหรอ
เออไม่รู้คิดเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อว่าเอากล้องวางไว้แล้วก็ถ่ายเข้ามามันก็จะเห็นครัวทั้งหมด
อืม จะเป็นประมาณนี้เลยใช่ปะ
เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยก็คือมีเตาฝั่งนี้แล้วก็มีตู้เก็บของนี้แล้วก็ทุกอย่างทำตรงนี้แล้วก็ล้างจานตรงนี้
อืม
เอามันเปิดอะโอเค <laughs> ตรงเนี้ยฉันเป็นหน้าต่างก็คือถ้าสมมติจะครัวเปิดก็คือเปิดนี่เปิดนี่แล้วทุกอย่างมันก็จะ
เออ
<laughs> แล้วก็มีเครื่องดูดควัน
แล้วทำส้มตำให้ฉันกินด้วยได้ปะ
อยากกินตำบักฮุ่ง <laughs> ตำบักฮุ่ง
ตำบักฮุง เราเป็นเราเป็นสายเนินสูงเหรอเนินสูงเหรอ
ก็นี่ไงที่มายืนตรงนี้เมื่อกี้เพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็จะมีเหมือนแบบ material ให้เลือกว่าอยากได้บานแบบไหน
อ่า
สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ของแกสีไหนไหนลองเรื่องของของสีแกมาดิ
ไม้สีอย่างงี้เลยเอ๊ะหรืออย่างงี้วะเอ๊ะหรือว่าอันนี้วะเออจำไม่ได้วะ <laughs> เป็นจำได้ว่าเป็นไม้เอ๊ะหรือว่าเปลี่ยนแล้ววะ <laughs> จำไม่ได้อะแต่ว่าประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเออแล้วก็ที่บุญถาวรเนี่ยนะคะเขาก็มีนี่ไงเป็น customize เป็นแบบเป็น gloss color ไหมหรือว่าจะเป็นวีเนียร์ก็จะมีวัสดุให้เลือกแล้วก็มีสีต่างๆตามที่แบบเราต้องการเฮ้ยห้องนี้ก็ดูเป็นมีความเป็นแกไหม
อืม ไม่
อ้าวไม่หรอเห็นว่าสีเทาก็เลยยกอ่ะอันนี้ไหมก็อาจจะคล้ายๆแต่ปรับเปลี่ยน
ใช่ปรับเปลี่ยนด้ามจับอะไรอย่างนี้
อาจจะปรับ อ่าด้ามจับ
สีเนี่ยคือสีจับอาจจะไม่ใช่สีนี้
ก็สามารถเปลี่ยนได้นี่
แล้วแต่สไตล์ความชอบของแต่ละคน
soft close แบบที่แกชอบด้วยอันว่าฉันรู้
เห็นแล้วมันจะกระจีดีนะชอบอ่ะ อุ้ยอ๋ออันนี้อ่างล้างจาน
ล้างจาน ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ
กลับบ้านกันจริงๆไม่อยากกลับเลยของเยอะมาก
กลับมาข้างนอกมืดแล้วตอนนี้คือ
เอ้ยเออว่ะมืดจริง
มืดมากโอเค
นี่เราดูของกันเยอะมากนะ
เยอะมากดูไม่หยุดดูไม่หย่อน
เออ จริงเป็นไงเป็นไงเป็นไงการที่มาเดินดูของที่บุญถาวรของฉัน
สำหรับฉันนะฉันก็ได้เห็นภาพตัวเองนึกไม่ออกอะ
อืม
ได้เยอะขึ้นว่าเออความต้องการของฉันมันเออจะมาเวนี้นะประมาณนี้นะอะไรอย่างงี้
เออ อืม ใช่ของฉันก็เหมือนกันนะแบบพอได้ไปเห็นห้องครัวก็เริ่มมีไอเดียแล้วว่าอยากจะให้ครัวที่ร้านรีฟิลเป็นยังไง
อืม เออ
อื
เออ
มเป็นไงเป็นไงเป็นไงของเยอะอันนี้ฉันบอกแล้วนะถ้าเกิดว่าอยากหาอะไรที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยให้มาที่บุญถาวรเลยเพราะว่าที่บุญถาวรเขาพร้อมที่จะ support คนรุ่นใหม่ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสามารถเลือกสรรอะไรก็ได้นะที่เป็นตัวตนของคุณแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะสามารถแบบหาสิ่งของนั้นมา match กับตัวเราได้
อาก็ตรงกับคอนเซปต์
อืม่
Live Your Way อยากอยู่แบบไหนชอบอะไรแบบไหนนะคะที่นี่ก็คือตอบโจทย์เลยแล้วก็มีทีมงานคอยช่วยเหลือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าหลังจากที่พวกเราได้ทำร้านกาแฟมาเนี่ยหรือว่าทำบ้านมา
อืม
ก็รู้เลยว่าการที่เราจะสร้างอะไรขึ้นมาหรือว่าการที่เราจะเลือกของเข้าบ้านที่เป็นที่อยู่ของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องละเมียดละไมกับการเลือกนะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเพราะมันจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปิดจบคลิปกันที่นี่เลยละกันข้างหน้านะคะที่ติฐานีจะพาไปทำอะไร
เออ ได้เลย เออ
playlist ไหนจะโผล่มาอีกนะคะก็รอติดตามชมได้เลยที่
thitithanichannel นะครับผมเฮ้ยอย่าลืมนะกดไลค์กด
ใช่
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวไปแบบไอเดียต่างๆแอบจดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อืม
ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบา
ได้เลยบ๊ายบาย
ย